อนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยว่าตามอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามะ อินนาสกาเรนะสังคัคอภิปูชยามะข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายน้อมบูชาสการะคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมเจ้าคุณของพระอริยสงข์เจ้า

သဝကတောပါဒိနိယကမ္မမံဘယံတရားမဉ္စရရှိတဲ့တေးတွေရေးသိစေဆရာကြီးကသိတဲ့အခြေအနေကိုပြန်ပြန်ပြန်လိုက်တာ။နိုင်ငံတကာကမှမြတ်တော်ပြပွဲတွေလည်းဒီလိုလိုအမြင်တော့မှာသုအတိပါဒေတရားဝင်သဝတ္တသံဃောအရှင်မြတ်တို့တွေကလည်းနာမကျေးတဲ့အကြောင်းအရာတွေမှာဒီလိုတိုက်ဖို့ပေါ်ထားပါ

วันทวันทาวนทีวันทนที uh ่วนาี่วันที่วันที่วัวันทันทีันที่วันวันที่วนวันทวันันที่วันันที่นทว่นัทนััทน ยถาคตโอมีออทัคโผปนะพะขวาเตตานะมลุกัมปายาติโลกุชสุจังกะทิตังอัคคสาวกายุขังลัทถังมาคพุณมิยัญจา